สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินสวยในชุมชน เนื้อที่โฉนดครุฑแดงอยู่ที่ 135 ตารางวา ติดทางสาธารณะคอนกรีตทั้งหมด 4 ด้านเลยค่ะ และติดกันเป็นโฉนดชุมชนอีกประมาณ 1 ไร่ 1 งาน 79 ตารางวา รวมแล้วเนื้อที่รวมอยู่ที่ 1 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวา รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยค่ะ ด้านหน้าของที่ดินหันหน้าออกทางทิศเหนือเป็นด้านยาว 75 เมตร ติดทางสาธารณะคอนกรีต และด้านกว้างอยู่ที่ 38 เมตร ที่ดินจะต่ำกว่าระดับถนนสาธารณะประมาณ 20-30 เซนติเมตร ดินดีมากค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งานตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านทางเข้าออกมีความสะดวกสบาย เข้าจากถนนทางหลวงหมายเลข 2326 เข้ามาเพียง 1.3 กิโลเมตร ไม่ไกลจากร้านค้าร้านสะดวกซื้อ ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ 15 กิโลเมตร เจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคา 790,000 บาท เหมาะสำหรับทำบ้านสวนผลไม้ วิวเขาสวยงาม มีความเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อน สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ